สนับสนุนโดย 7-Eleven สแตมป์เสน่ห์ไทย ใครๆก็หลงรัก
ตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับอาจารย์ว่าเรื่องของอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยคือสุดท้ายตอนนี้คือเป็นการปะทะกันตรงๆแล้วจากเดิมที่ผ่านมาเนี่ยก็คืออิสราเอลก็จะบอกว่าอิหร่านเนี่ยอยู่เบื้องหลังการสนับสนุนกลุ่มฮูตีก็ดีฮิซบอลลาห์ก็ดีหรือแม้แต่ฮามาสก็ดีนะครับ นี่คือคู่แท้ที่จะนำไปสู่สงครามที่บานปลายจนกลายเป็นสงครามโลกไหมครับอาจารย์
ก็คงยังนะครับแต่ว่าแนวโน้มก็ไม่ดีแล้วก็ จริงๆมันบานปลายไป เกือบหมดแล้ว
ครับ
ยกเว้นกับการปะทะด้วยกองกำลังภาคพื้นดิน แล้วก็การเผชิญหน้าของมหาอำนาจที่อยู่เบื้องหลัง
ครับ
ซึ่งตรงนั้นอาจจะกลายเป็นสงครามของระบบแต่ว่ายังไม่ถึงตรงนั้นแต่ว่าคุณวารินทร์คุณชัชนกนึกออกไหมครับ
ค่ะ
เมื่อปีที่แล้ว เราก็ไม่คิดว่าอิสราเอลจะเข้าไปถล่มกาซายับเยินคนตายหลายหมื่นแบบนี้มันก็เกิดขึ้นอันนั้นก็บานปลายไปแล้วรอบแรก
ครับ
ตอนนี้ก็ยังต่อสู้กันอยู่ และคนไทยก็ยังโดนจับตัวอยู่ นะครับนายกรัฐมนตรีก็คงไปเจรจามาแล้ว ในที่ประชุม ACD ว่าจะเอายังไงนะครับเราต้องกดดันให้ โชว์ว่าเขายังมีชีวิต proof of life
อือฮึ
หรือว่าส่งคืนอันนั้นก็บานปลาย จังหวะที่2ที่บอกว่าอิสราเอลจะไม่บุก เลบานอน เหมือนกับ18ปีก่อนที่ไปยึดครอง ก็ผ่านจุดนั้นไปแล้ว ก็คือว่าอิสราเอลก็ส่งกองกำลังขนาดเล็กนะที่เราพูดกันเนี่ยเข้าไปสถาปนาแนวต้านใหม่ ดัน ฮิซบอลลาห์เข้าไปในกรุงเบรุตและตามไปถล่มสำนักงานใหญ่ของกรุง ของฮิซบอลลาห์ในกรุงเบรุตทำให้คนเสียชีวิตรวมทั้งลอบสังหารนะครับปะทะกับผู้นำฮิซบอลลาห์
ค่ะ
ตายไปหลายคนอย่างที่นึกไม่ถึงอันนั้นก็บานปลายอีกจังหวะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วนอกจากนั้นระหว่างนั้นก็จะมีการบานปลายในทะเลแดงซึ่งคนก็ไม่นึก ว่าขณะนี้มันกระทบกับการเดินเรือ
ครับ
และยังจัดการไม่ได้เลย อันนั้น2จังหวะ จังหวะที่3ที่คน แทบจะไม่ได้นึกเลยว่า อิหร่านกับอิสราเอลเนี่ย จะปะทะกันโดยตรงยิงขีปนาวุธจำนวนมหาศาลคนเป็น10ล้านคน
ค่ะ
รวมทั้งคนไทยด้วยที่นั่นหลายหมื่นคนต้องวิ่งลมหลุมหลงภัย นะครับแล้วก็ถึงเลยครับขีปนาวุธเนี่ยเพียงแต่ไม่ติดหัวรบเท่านั้นเอง
อืม
ถึงเทลอาวีฟเลยถึงเยรูซาเล็มถึงทุกที่อะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แล้วก็ทางอิสราเอลก็บอกว่าจะให้เขาอยู่เฉยเหรอ
อืม
เขาก็ต้องโต้ตอบแต่ทางฝั่งอิหร่านก็บอกว่าแล้วจะให้เขาอยู่เฉยเหรอมือซ้ายฮามาสมือขวาฮิสบอลลาห์
ค่ะ
นะพรรคพวกฮูตีโดนตีกระจายเขาจะอยู่ยังไงประธานาธิบดีเขาก็เสียชีวิตไปแล้วเพราะฉะนั้น ก็บานปลายจังหวะที่3ก็เพียงแต่เหลือว่า อิสราเอลจะถล่มครั้งใหญ่ก็คือว่า ทิ้งระเบิดที่ตั้งทางการทหารที่มีห้องปฏิบัติการนิวเคลียร์หรือไม่
อือฮึ
จะทำลาย
ค่ะ
บ่อน้ำมัน นะครับให้ราบพนาศูนย์อย่างที่เขาพูดกันจะได้ตัด น้ำเลี้ยงทางด้านเศรษฐกิจซะเพราะอิหร่านเนี่ยปล่อยน้ำมันราคาถูกคุณภาพดีเข้าสู่ระบบผ่านหลายประเทศรวมทั้งจีน
ค่ะ อือฮึ อืม
นะครับอันนี้เขาจะตัดมือเลยแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะลอบสังหารผู้นำเลย
ค่ะ โอ้โฮ
ก็ทำให้ผู้นำสูงสุดทางจิตวิญญาณเนี่ยตอนนี้ต้องเข้าไปหลบ
ค่ะ
อยู่ในที่ลับ
ใช่ ค่ะ
นะครับคือมันวิกฤตแล้วถ้าอย่างนั้นใช่ไหมครับมันไม่มีกติกาแล้วที่ผม
อืม อืม
ค่ะ
ลงใน Facebook ผม
ครับ
เชื่อว่ามันก้าวข้ามไปทุกอย่างแล้วเหลือสุดท้ายจริงๆก็คือว่าจะส่งกองกำลังขนาดใหญ่
อืม
นะครับเข้าไปยึดไหมซึ่งจะยากเพราะว่าอิสราเอลก็ไม่มีอเมริกันก็ไม่อยากทำ
อืม
นะครับอิหร่านก็ไม่พร้อมที่จะรบ
อือฮึ
นะครับเราก็ยังหวังว่าตรงนี้จะเป็น
ค่ะ
อะไรนะฮะเบรก ให้ไม่เกิดบานปลายแต่ถ้าไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
เกิดบานปลายขึ้นมานะครับก็จะเข้าสู่ของสงครามของระบบเพราะว่าคงไม่มีใครยอมให้อิหร่านโดนตีแบบนี้เขามีพันธมิตรเยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็คงไม่มีใครยอมให้อิสราเอลรบตามลำพังเพราะที่ยิงถล่มมา181ลูกเนี่ยชาติระดับหลายชาติรวมทั้งอเมริกันช่วยกันยิงขีปนาวุธพวกนี้ตกลงมา
อืม อืม อืม
นะครับทั้งเปิดเผยไม่เปิดเผยเต็มไปหมด
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทำให้เราต้องตั้งหลักใหม่ว่า
ครับ
มันก้าวผ่านเส้นความพอดีไปนานแล้ว
อืม
รอบ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อืม
ค่ะ
สองประเทศไทยเนี่ยโดนลากเข้าไป
อืม
อยู่ในความขัดแย้งเขาจับคนของเราเขาฆ่าคนของเรา
อืม
ค่ะ
จะต้องเจรจากันใหม่หมดว่าต่อไปจะไม่เอาคนไทยไปชิดแบบนั้นอีกแล้ว
อืม
ต้องหางานทำให้ใหม่และอาจจะต้องไปช่วยเขาฟื้นฟูเขตปาเลสไตน์ด้วย
อืม อืม
เพราะว่าเราถูกมองว่าเป็นส่วนต่อส่วนขยายของการยึดครองนี่อิสราเอลกำลังจะส่งไป
อืม
5-6 หมื่นคน
อืม
ทางตอนใต้ของเลบานอนเพื่อกลับเข้าไปอยู่ในพื้นที่
อืม
และยิวก็แบบนี้ครับ
ค่ะ
เราก็มีเพื่อนเยอะ
อืม
นะครับ รบชนะก็ยึด
อืม
เสร็จก็ตั้งรกรากนะครับเมื่อก่อนเพจเจอร์ระเบิดเมื่อ
อืม
2-3 วันก็มีทีมงานของพวกผมนักวิจัยรู้จักกันก็ชวนผมไปอิสราเอลอีกรอบที่แล้วที่ผมไปเนี่ยคนงานไทยก็ตาย
อืม อืม
เราก็บอกให้ย้ายออกมาเขาก็บอกว่า อาจารย์มีงานทำให้ผมไหม เงินเดือนเท่านี้
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับแค่ย้ายไปในเมืองเทลอาวีฟก็เงินเดือนไม่สูงเท่ากับอยู่ตามนิคม
อืม
ทีนี้ถ้าไม่เข้าไปช่วยหางานคนไทยก็ไม่ยอมออก
อืม
ยกเว้นคนที่เขาตัดสินใจว่าไม่เอาละ
ครับ
นะครับจะโอนไปซาอุก็ต้องรีบทำเพราะว่าซาอุก็เปิดเผยว่าอาจจะรับนะครับเพราะว่าแรงงานเหล่านี้มีคุณภาพแรงงานเหล่านี้มีทักษะพูดภาษาก็ได้แล้วคุ้นเคยแต่ว่าถ้าไม่ช่วยกันผลักนะครับเขาก็จะกลับไปอยู่ในที่อันตรายแล้วเขาจะโดนจับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็โดนดูว่าเป็นส่วนต่อส่วนขยายของการลุกลานเนี่ย ถ้าเราก็ต้องมีคนอยู่ในปาเลสไตน์ด้วย
ครับ
ทำไมเรา ลงมติที่สหประชาชาติให้เขาเป็นรัฐสนับสนุนปาเลสไตน์ ที่ประชุม ACD นี่ก็ ประเทศสุดท้ายที่สมัครผ่านผู้ก่อตั้งก็คือไทยนี่แหละครับ
อือฮึ
ผ่านประธาน ACD เนี่ยก็คือปาเลสไตน์นะครับ
อืม
ชาติที่
ครับ
32 จาก 48 ชาติในเอเชีย
ครับ
ACD เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ปรับเนี่ยนะครับมันก็จะยุ่งยากแล้วเราอาจจะต้องปรับให้สถานทูตเนี่ยมีกำลังมากขึ้น
อืม
อาจจะมีกำลังรักษาสันติภาพ
ค่ะ
ฟื้นฟูแบบติมอร์
อืม
ซึ่งเป็นที่ต้อนรับทุกฝ่าย
ครับ
อยู่ในนั้นนะครับแล้วแต่ทำทั้งหมดเหล่านี้ อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศที่ล่วงลับไปแล้วท่านหนึ่งก็บอกผมบอกว่า ต้องออกมาจาก comfort room
อือฮึ
ต้องออกมาจาก นะครับ สิ่งที่คุ้นเคย
ครับ
จะต้องทำเรื่องใหม่ๆในตะวันออกกลาง
อืม
จะต้องทำเรื่องที่มันท้าทาย
อืม
ถ้าอยู่แบบนี้ผมว่านอกจากจะโดนลากเข้าไปอยู่ในความขัดแย้งแล้ว เขาจะกลับมาบ้านเราอย่างเมื่อปี
อืม
2555 หรือก่อนหน้านั้น
อืม
กองกำลัง ของหลายประเทศรวมทั้งชาวอิหร่าน
อืม
ค่ะ
ชาวอาหรับเข้ามา พยายามลอบทำร้ายพยายามสังหารนึกออกไหมครับระเบิดที
อ๋อ่
ปรีดีพนมยงค์ซอย 71 นะครับที่ขาขาดไป
ครับสถานทูต
ค่ะ
เราจับได้
อืม
แล้วเราก็ส่งขึ้นศาลมาเลเซียจับได้ก็ส่งให้เรา
อืม
แล้วก็ในที่สุดแล้วก็เราแลกตัวประกันกัน
อือฮึ
อืมอืม
อืม
กับชาวออสเตรเลียที่เป็นอาจารย์ที่อิหร่านจับไป
ค่ะ
ครับ
คือเรื่องเหล่านี้เราก็ต้องตั้งหลักใหม่วางแผนใหม่
อือฮึ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มองว่าสถานการณ์จะไม่เหมือนเดิม
ครับ
มันร้อนแรงขึ้นมันขยายตัว
อืม
และมันมีแนวโน้มที่จะเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ในฐานะบรรณาธิการนะครับ balance ข่าวยังไงบ้างครับ เพราะว่าคือ mainstream media เนี่ยตอนนี้เราก็เห็นเลยว่ามันกระแสไปทางสื่อตะวันตก
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้นำเสนอข้อมูลครบหมดทุกอย่างที่เราเห็นอยู่ใน X ใช่ไหมครับ ซึ่ง อีลอน มัสก์เขาไม่ได้มีการเซ็นเซอร์ไม่ได้มีการสกรีนอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ข้อมูลอีกชุดหนึ่งเลย ซึ่งจะไม่เห็น ในสื่อกระแสหลัก ในฐานะบรรณาธิการเองเนี่ยเวลาเรานำเสนอข่าวนี้เนี่ยคุณมิกกี้ให้ปรับสมดุลยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆสำหรับ World Today เนี่ยเราก็คุยกันหลายรอบแล้วนะคะว่าเราใช้ซอสของข่าวเนี่ยหลากหลายไม่ได้จำกัดเฉพาะต้นทางจากข่าวตะวันตก อย่างสถานการณ์ตะวันออกกลางเราก็ต้องอิงข่าวจากตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นอัลจาซีราหรือว่าเว็บไซต์อื่นๆที่เป็นของฝั่งตะวันออกกลางใช่ไหมคะซึ่งในแต่ละสื่อเนี่ยเขาจะมีนักวิเคราะห์ที่ไปในแนวทางในมุมมองของเขาอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างถ้าเป็นอัลจาซีราเราจะเห็นว่าบรรดานักวิเคราะห์ที่เขาออกมาอ้างแต่ละคนอาจจะเป็นชื่อนักวิชาการสายมุสลิมสายตะวันออกกลางใช่ไหมคะหรือว่าถ้าคุณไปดู CNN หรือ BBC อ่ะเขาจะอ้างผู้เชี่ยวชาญที่เป็น security expert หรือว่าเคยเป็น CIA
อืม
หรือเคยเป็นแบบอดีตนายทหารกองทัพสหรัฐ เราก็จะเห็นหลายมุมมองในการมองเรื่องแต่ละเรื่องของเขาอะค่ะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ต้องบอกคุณผู้ชมทุกท่านนะคะว่าเวลาเราตามข่าวสงครามเนี่ย นอกจากตามจากสื่อแล้วเนี่ย ที่เป็นสื่อทางการ มันก็จะมีกระบวนการของบรรณาธิการของ Newsroom ในการคัดกรองข่าวสารใช่ไหมคะแต่ถ้าเราตามจากโซเชียลมีเดีย
ครับ
ที่ใครก็ไม่รู้โพสต์หรือคนอยู่ในเหตุการณ์โพสต์หรืออะไรก็ตามเนี่ยอันนี้ต้องดูดีๆ และมีสติเพราะบางทีมันก็เป็นภาพเก่า
อืมอืม
ภาพปลอม ภาพปั่น เป็น AI เป็นตัดต่อเป็นอะไรหลาย ๆ อย่าง อันนี้ก็ต้องเสพอย่างมีสติอะค่ะ
แล้วมันมีผลต่อ narrative แน่นอนนะครับต่อการนำเสนอข้อมูลหรือว่า
ค่ะ
ทิศทางที่คนจะเอนเอียงไปทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพราะว่าเมื่อสักครู่ที่อาจารย์พูดก็คือว่าเราถูกลากเข้าไปอยู่ในความขัดแย้งด้วย
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราไปในชุดข้อมูลที่ไม่ตรงกันเนี่ยมันก็จะนำมาสู่ความแตกแยกในสังคมของเราเองด้วยนี่ผมดูแค่จาก
ค่ะ
คอมเมนต์ต่างๆ ความเห็นต่างๆ ที่เข้ามาในรายการของเราเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็น2ฝ่ายชัดเจนเลยนะครับ อาจารย์อยากจะ <laughs> ดึงสติคนไทยที่ตามเรื่องนี้เนี่ยยังไงบ้างครับแล้วในฐานะที่เป็นนักวิชาการด้านความมั่นคงด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
อาจารย์
ครับ
ให้น้ำหนักกับคอนเทนต์ที่มันอยู่ในสื่ออย่างโซเชียลมีเดียที่คุณมิกกี้บอกว่าต้องระวังไหมครับ
ครับ คือจริงๆไม่ได้ยากมากเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ต้องชื่นชม TNN นะครับอันนี้ไม่ได้มาเชียร์กันเอง
ครับครับ
ว่าข่าวต่างประเทศของ TNN เนี่ยค่อนข้างจืดๆค่อนข้างไม่หวือหวาค่อนข้างไม่เลือกข้างก็แสดงว่าเขาชั่งน้ำหนักเขาดู
จืด
ค่ะ
แล้วใช้เวลามากนะครับ
ครับ
ใช้เวลาเป็นวันๆที่จะต้องดูทุกสื่อ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูแฟนคลับของทุกสื่อด้วย
ค่ะ
ที่คือเราดูเฉพาะ ที่มาก็ไม่ได้เราต้องดูแฟนคลับว่าเขา มีปฏิกิริยายังไงใช่ไหมครับแล้วชั่งน้ำหนักเลยทำให้ข่าวเนี่ยออกมาอยู่ตรงกลางๆเขาเรียกว่ามีสมดุลทางยุทธศาสตร์
ครับครับ อืม
แต่มันไม่น่าสนใจมันไม่ได้เลือกข้างมันไม่ได้ฟันธง
ค่ะ
นะครับคนดูก็รู้สึกไม่สนุกนะครับเพราะว่าช่อง ส่วนตัวช่องออนไลน์เนี่ยเขาเลือกข้างหมดแล้ว
เออ
ใช่
เขาประกาศรบเลย
ค่ะ
เออ
เขากดปุ่มยิงเลย
อือฮึ
ใช่
นะครับก็ทำให้เรารู้สึกว่าก็มาถูกทางแล้วแต่ต้องอดทนนิดกับความ พอดีพอดี
ครับ
กับความสมดุล
แต่ feedback ดีนะคะอาจารย์นะอย่าง
ครับ
Rating World Today เนี่ยช่วงหลังมานี้สูงเลยอันดับต้นๆของช่อง
เพราะคนเริ่มเบื่อกับความสุดโต่งนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
คนอยากได้อะไรที่แบบได้แล้วมันเป็นข้อมูลจริงๆอะค่ะ
ใช่ครับ
ครับครับ
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าต้องเอาข้อเท็จจริงและข้อเท็จจริงเนี่ยต้องใช้เวลาบางทีมันก็อาจจะไม่รวดเร็วฉับไว
อืม
แต่ประเด็นที่สองที่ง่ายกว่าที่เมื่อกี้เรียนก็คือว่าจริงๆคนไทยเนี่ยมีสามัญสำนึกมีสัญชาตญาณบางอย่าง นะครับคือต้องฟังหูไว้หู
อืม
นะครับ คืออ่านมันยังไงบางทีการ ซ่อนไว้
อือฮึ
มันซับซ้อนอย่างที่โทนี่แบลร์เคยบอกเราว่ามีอาวุธนิวเคลียร์
WMD
<laughs>
<laughs> Weapon of Mass Destruction
ที่อิรัก โอ้โหตอนนั้นก็เชื่อกันหัวปักหัวปั๊มเดี๋ยวนี้ไม่เชื่อแล้วไม่ต้องมาบอก
ใช่
<laughs>
อืม
นะครับคิดเองดีกว่าว่า
ครับครับ ครับ
อิหร่านจะมีอาวุธนิวเคลียร์เมื่อไหร่และยังไง
อืม
นะครับคือก็ไม่ฟังใครแล้ว
ครับ
และอันนี้ทำให้เราได้ข้อมูลเองเชิงลึกแล้วก็เป็นสามัญสำนึกว่าอิหร่านเขาก็ต้องป้องกันตัวเขาเองนะ ว่าถ้าเกาหลีเหนือมีได้และปลอดภัย
ค่ะ
อืม
ทำไมอิหร่านจะมีไม่ได้และจริงๆสถิติก็คือว่า ทุกประเทศที่มีนิวเคลียร์ตอนนี้ยังปลอดภัยยังไม่มีสงครามนิวเคลียร์
ครับ
แต่ทางอเมริกันกับพันธมิตรบอกให้เรากลัว
ค่ะ
แต่มันก็น่ากลัวเหมือนกันว่าถ้าเกิดไร้สติ นะไม่มีเหตุผลกดไปก็ตายกันหมดแต่มันยังไม่เกิดเลย
อืม อืม
อือฮึ
100% ยังปลอดภัยเพราะฉะนั้นสามัญสำนึกตรงนี้เราต้องกระตุ้นให้คนไทยท่านผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
ดูว่าชั่งน้ำหนักเองดีกว่า
อืม
อย่าเชื่อ TNN
ครับ
อย่าเชื่อผมอย่าเชื่อคุณวาริน
อืม
นะครับเชื่อตัวเองดีที่สุดแต่ว่าต้องทำกันบ้าน
ครับ
ค่ะ
ยังมีความหวังไหมครับอาจารย์ว่าจะคุยกันได้อะครับ
มีครับมี
ในตะวันออกกลางอะไรอะไรคือปัจจัยที่จะทำให้คุยกันได้บ้างครับ
เพราะว่าเมื่ออิสราเอล ใน การกล่าวสุนทรพจน์ที่สหประชาชาติไปสุดทางด้านหนึ่งกษัตริย์จอร์แดนไปสุดทางอีกด้านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่ประชุม ACD เมื่อวานนี้ทางกาตาร์ไปสุดทางด้านหนึ่งไทยก็พยายามอยู่ตรงกลางๆ
อืม
นะครับไอ้นั่นแหละครับคือความหวัง แต่ว่ามันต้องใช้เวลาเพราะทั้งสองฝ่ายจะไม่เอาเรา
ค่ะ
อืม
อืม
นะครับแล้วก็จะมองว่าไอ้นี่ไม่ใช่พวกเขา
ค่ะ
นะครับพูดแบบนี้คุณไม่ใช่พวกเรานี่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับเราอยู่ในกลุ่มพวกที่เพื่อความถูกต้องอย่างเช่นกติกาสากลถ้าคุณทำผิดกฎบัตรสหประชาชาติคุณไปยึดครองเขาอย่างเช่นรัสเซียทำเนี่ยเราก็ต้องประณามรัสเซีย เราประณามรัสเซียไปแล้วนะครับเราลงมติแต่เราก็มีสายตรงว่าที่ประณามนั้นก็ต้องทำตามกติกา
ค่ะ ค่ะ
ส่วนจะให้เราทำอะไรมากอย่างไปยึดทรัพย์เขาเนี่ยเพื่อนเขาก็ไม่มีทรัพย์ให้เรายึดมากที่นี่
ค่ะ
นะครับก็โชคดีไปแต่ว่าเราก็คงไม่ทำอะไรนอกเหนือกติกาสากล
ค่ะ ค่ะ
มันก็ทำให้แล้วก็เตือนความจำชาติเหล่านี้ว่าเรามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งมานานอย่างรัสเซียเนี่ยสมัยรัชกาลที่5ล้นเกล้าก่อนหน้านั้นอีก
ครับ ครับ
นะครับกับจีนก็เป็นพันปีนะครับกับอินเดียนี่ก็แน่นอนชื่อพวกเรายังเป็นภาษาอินเดียอยู่เลย ไม่นับถึงศาสนาพุทธเพราะฉะนั้นพอเราเตือนความจำเขาเขาเข้าใจก็ทำให้เราเนี่ยได้สมดุล
อือฮึ
แต่หลังๆเนี่ยเราสนใจเรื่องตัวเองมาก
อืม
เรามีปัญหาภายในเราก็เลยเสียสมดุลประเทศที่ทำสมดุลใหม่ได้ก็คือเวียดนาม
อืม
อืม
ก็คือเข้าใกล้อเมริกันก็ได้เข้า
ค่ะ
อืม
ใกล้จีนก็ดีเข้าใกล้รัสเซียก็ได้เข้าใกล้อินเดียก็ไหว
อืม อืม อืม
ทำให้เวียดนามตอนนี้น่าสนใจที่สุด
อือฮึ
เราต้องกลับไปอยู่จุดนั้น
อืม
ทีนี้กลับไม่ได้ถ้าคนไทยไม่ยอมให้กลับถ้าคนไทยชักธงรบนะครับกดปุ่มยิงขีปนาวุธกันทุกวันผ่านออนไลน์นี่นะครับ
ค่ะ
อืม
ฝ่ายบริหารฝ่ายการเมืองก็ตกใจแล้วก็มองว่าเดี๋ยวจะเสียคะแนน
ค่ะ
อืม
อืม
ถ้าไปพูดกลางๆจะไม่ได้พวกเลย
อืม
อืม
จะไม่ได้
ค่ะ
อืม
คะแนนในการเลือกตั้งเลยอันนี้มัน
อืม
ค่ะ
ทำให้เกิดปัญหามาแล้วใน
ครับ
อืม
สหรัฐเห็นไหมครับก็
ค่ะ
อืม
กลายไปตอนนี้การเมืองสหรัฐสุดโต่งไปทุกเรื่อง
ใช่
คุยกันไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้น่าสนใจเรื่องของเจรจาเนี่ยอันนี้ก็สงสัยอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางอิสราเอลเขาก็ประกาศแบนเลขาธิการสหประชาชาติไม่ให้เข้าประเทศเพราะว่ากูเตเรสเนี่ยไม่ยอมประนาม
กูเตเรส
อิหร่านที่ไปยิงขีปนาวุธใส่อิสราเอลซึ่งทางอิสราเอลเขาบอกว่า ถ้าเกิดคุณไม่ประนามอ่ะเพราะว่าฉันถูกคุกคามนะวันนี้ เท่ากับว่าคุณก็ไม่สมควรที่จะได้เหยียบบนผืนแผ่นดินอิสราเอลแต่ทีนี้นี่คือเลขา UN ค่ะ
อืม
แล้วโดนประกาศเป็น persona non grata บุคคลไม่พึงประสงค์ มันก็ดูฟังดูรุนแรงนะคะ
ข้ามเส้นที่พอดีไปละแล้วก่อนหน้านั้นก็มีกรณีกล่าวหา
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ UN ว่าไปช่วยเหลือฮามาสใช่ไหมครับซึ่งก็มีข่าวมานานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นั้นเส้นเหล่านี้คงจะต้องไปขีดกันใหม่ใช่ไหมครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่ได้แปลกอะไรอาบีอับบาสของปาเลสไตน์ก็ไม่ประณามฮามาส
ค่ะ อือฮึ
นะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับ
อือฮึ
ครับ
หรือแม้แต่จีนหรืออินเดียก็เอามาอึ้งกรณียูเครน
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นหลายมาตรฐานตรงนี้
อืม
มันจะไม่ช่วยให้สันติภาพเกิดขึ้นง่ายๆ
อืม
ทีนี้เราก็อย่าไปทำหลายมาตรฐานแต่ว่าเผอิญว่าการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยมันมีหลายมาตรฐานเป็น
ค่ะ
ครับ
ธรรมชาติอยู่แล้วแล้วแต่ผลประโยชน์ตัวเองก็ต้องตั้งหลักกันให้ดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่อันนี้ก็น่าสนใจนะครับว่า สหประชาชาติตอนนี้ก็อยู่ใน ช่วงที่อ่อนแอ นอกจากเรื่องหนี้นะครับนอกจากเรื่องปฏิบัติการรักษาสันติภาพที่เราไม่ค่อยได้ยินอะไรที่สำเร็จมานานแล้วนะครับ แม้แต่การพัฒนาอย่างยั่งยืนคนก็รู้สึกว่า มันซับซ้อนนะครับก็ยังมีเรื่องความขัดแย้งของมหาอำนาจลงมติประจานอิสราเอลไป100 กว่าครั้งเกือบ200 ครั้ง
อือฮึ
ไม่มีผลอะไรมากทางอีกฝ่ายหนึ่งบอกอิสราเอลก็บอกว่าลงมติประจานประณามในสิ่งที่ถูกต้องไปกับผมเนี่ย70 ครั้ง
อือฮึ
เขาจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ผมแบบนาซีเยอรมัน
อืมอืม
จะให้ผมชื่นชมเขาเจรจาเขาไม่มีทาง
อือฮึ
มันก็เลยเห็นภาพของความขัดแย้งและความอ่อนแอของสหประชาชาติที่ชัดเจน
สุดท้ายแล้วจะนำไปสู่การไม่จำเป็นต้องมีสหประชาชาติไหมครับในเมื่อตอนนี้เหมือนกับว่าโลกเนี่ยถูกกำหนดโดยคนที่ครอบครองอาวุธครับ
บรรยากาศเหมือนกับก่อนสงครามโลก2 ครั้ง
อืม
อันนี้เหมือนเลย
อันนี้เหมือนเลย
แบ่งออกเป็นหลายฝักหลายฝ่ายไม่มีใครยอมใครที่ประชุมนานาชาติก็ตกลงอะไรกันไม่ได้แล้วทุกคนก็สะสมอาวุธนะครับอันนี้หลายคนรู้สึกว่าเอ้ยมันเข้าใกล้ นะครับสงครามมหาสงครามแต่คราวนี้จะแตกต่างเพราะว่าอีกหลายสิบประเทศมีอาวุธนิวเคลียร์ทั้งนั้นในเอเชียเนี่ยมากที่สุด
ค่ะ
อืม
นะครับทั้งจีนทั้งเกาหลีเหนือ
ครับ
ค่ะ
นะครับทั้ง อินเดียทั้งปากีสถาน
ค่ะ อือฮึ
ถ้าอิสราเอลก็อยู่ในเอเชียนะครับ
อือฮึ
และจะมีอิหร่านเร็วๆนี้
ค่ะโอ้โฮ
นะครับแล้วถ้าอิหร่าน มีแล้วก็ญี่ปุ่นตัดสินใจจะมีเนี่ยไปกันใหญ่
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้น
ล้างโลก
ตรงนี้เรารู้สึกว่าเอเชียที่พูดกันว่าเป็นศตวรรษของเอเชียแล้วก็ต้องถาม ว่าศตวรรษอะไร
อือฮึ
ศตวรรษแห่งความรุ่งเรืองอ่ะใช่แต่ศตวรรษความขัดแย้งก็จะ
มาด้วยกัน
ตามมาแบบในยุโรปเลย ทั้งมั่งคั่งทั้งมหาสงคราม2 ครั้งตายกัน 50-60 ล้านคนใน2มหาสงคราม
โอ้โฮ ค่ะ
เอเชียนี่แหละครับ
อือฮึ
จะเหมือนกับยุโรป2 ครั้งรวมกันถ้าไม่จัดการกันให้ดี
อือฮึ
ครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN World Today นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการติดตามรายการสดต่างๆรวมถึงคลิปต่างๆที่น่าสนใจครับ